สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษและชาวลัคนาเมษนะคะ คนเกิดในราศีเมษแม่หมอแบ่งวันที่ ตามหลักโหราศาสตร์ของไทย ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ดวงชะตาในคลิปวิดีโอนี้เป็นดวงที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ชาวราศีเมษคะในช่วงนี้แม่หมอมองเห็นคุณจะมีโชคลาภนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะ ถ้าท่านใดหวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ อาจจะมี อ่าสิ่งใดมาสื่อคุณก็ได้นะคะ ในความหมายของแม่หมอก็คือว่าโชคลาภลาภลอยอาจจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือมาในรูปแบบความฝัน หรือมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น อ่าสิ่งที่อยู่เหนือความเหลือเชื่อของมนุษย์ทั่วไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของใครนะคะ ท่านใดที่อาจจะมีความฝัน หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ก็อาจจะมีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ อาชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ ต้องเพิ่มความกระฉับกระเฉงให้ร่างกายสักหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่หมอมองเห็นว่าคุณมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำนะคะ มองว่าจากนี้ไปจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับสิ่งที่ทำอาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะคะ คุณจะต้องกระฉับกระเฉงให้มากกว่านี้นะ ชาวราศีเมษบางคนบางท่านน่ะ แม่หมอมองเห็นคุณอาจจะออกออกอาจจะออกอืดๆอื่นๆสักหน่อยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าที่ควรนะคะ ต้องเพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับตัวเอง จะมีเกณฑ์เงินทองเข้ามานะคะในช่วงนี้เนาะ แล้วก็มองเห็นว่าชาวราศีเมษนะคะ คุณจะต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจในช่วงนี้นะ มีอะไรสำคัญสำคัญให้ต้องตัดสินใจ อย่าใช้ความใจร้อน อย่าใช้ความวู่วามนะคะ อย่าใช้ความหุนหันพลันแล่นภาวะอารมณ์ในช่วงนี้ อาจจะต้องไปโกรธไปงอนใคร หรือมีใครที่มาเกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเคืองขัดเคืองในการกระทำใดๆของคุณแบบนี้นะคะ ก็ ลดความใจร้อนลงมาสักหน่อยเนาะ จะได้ช่วยให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ความคิดในช่วงนี้อาจจะดูฟุ้งซ่านสักหน่อยในบางคนบางท่านนะคะ แต่ว่า ชาวราศีเมษแม่หมอบอกไว้เลยว่าการงานที่คุณทุ่มเทกระทำในช่วงนี้นะคะมันอาจจะออกดอกออกผลช้าซะหน่อยมีความเหน็ดเหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานนะคะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจจนคุณหงุดหงิดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะทุ่มเทไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ เรามาดูเกณฑ์การงานของชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษกันหน่อยนะคะ ชาวราศีเมษแม่หมอมองเห็นว่าคุณอาจจะมีปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่มาในด้านการงานที่ผ่านมานะคะมันอาจจะยังมีควันหลงเข้ามาให้คุณรู้สึกนอยรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีอยู่คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณในด้านการงานอาจจะสร้างความไม่สบายใจให้คุณมีอคติหรือมีความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันแบบนี้ก็เป็นได้ต้องทำใจนะคะนะต้องปล่อยวางในช่วงนี้ให้มากๆนะคะกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าคนที่มาอิจฉาริษยาคุณแบบนี้ก็อาจจะมีเข้ามาได้นะคะส่วนในด้านการเงินถึงแม้ว่ามีเกณฑ์โชคดีมีลาภลอยหรือว่ามีเกณฑ์การเงินเข้ามาแต่บางคนบางท่านเงินมันเข้ามามันก็เหมือนเป็นทุกขลาภนะคะเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากกว่ามันจะมาได้นะคะถึงมาแล้วบริวารคนรอบข้างก็สร้างปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินการทองให้กับคุณนะคะเกณฑ์การเงินถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาแต่ก็ยังไม่มีความสบายใจมากเท่าที่ควรเนาะ ในใจของชาวราศีเมษตอนนี้วางแผนกลยุทธ์หลายสิ่งหลายอย่างถ้าคุณทำงานอยู่คุณก็วางแผนขยับขยายการงานหรือพัฒนาการงานให้มันดีขึ้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่เป็นไปดั่งใจเท่าที่ควรเบื่อหน่ายแล้วเพียงพอแล้วนะคะถึงจุดอิ่มตัวแล้วอยากจะเปลี่ยนงานก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะความหมายของแม่หมอก็คือว่าถ้าคุณคิดว่างานที่ทำอยู่มันถึงจุดอิ่มตัวก็หาทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้แล้วค่ะถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะเปลี่ยนงานมากๆเลยหรือมองหางานใหม่ที่มันเหมาะกับคุณมากกว่านี้นะคะชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีต่อตัวคุณนะคะถ้าคุณได้พัฒนางานไปทางใหม่ได้ดำเนินการไปทางใหม่สิ่งใหม่ๆหรือเปลี่ยนงานใหม่ไปเลยนะคะตรงนี้จะเหมาะกับคุณมากๆนะคะส่วนชาวราศีเมษท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะมีงานส่วนตัวแม่หมอก็มองว่าถึงแม้ว่างาน ในบางด้านบางจุดเนี่ยมันจะดูเรียบๆเอื่อยๆเฉยๆไม่อาจทันใจคุณเท่าที่ควรแต่ก็ยังมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่นะคะในด้านธุรกิจการงานของคุณหรืองานของคุณที่อยู่ในมือนะคะ ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เพียงแต่ว่าบางจุดบางด้านมันไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรในในตัวเนื้องานนะคะก็ต้องทำใจสักนิดหน่อยเนาะ นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่กำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานในช่วงนี้แม่หมอก็มองว่าความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้า เพียงแต่ว่าต้องตัดความหุนหันพลันแล่นความใจร้อน หรืออคติส่วนตัวบางอย่าง ภาวะอารมณ์ของคุณจะกระทบกับงานนะคะ ต้องตัดออกไปสักนิดนึงอ่ะทีนี้เรามาดูในด้านความรักกันก่อนนะคะ ชาวราศีเมษท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ แม่หมอก็มองเห็นว่าคุณจะมีคนที่มีแรงดึงดูดตรงกันกับคุณเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาให้ความสนอกสนใจหรือคุณอาจจะไปถูกอกถูกใจใคร ก็เริ่มต้นสานความสัมพันธ์ได้แล้วนะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษ ถ้า มีความสนใจในบุคคลท่านใดฝ่ายตรงข้ามคู่กรณีของคุณนะคะ ก็เริ่มต้นสานความสัมพันธ์ได้แล้วนะคะ แม่หมอก็มองว่าคนผู้นั้นก็อาจจะมีความสนอกสนใจในตัวคุณอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนท่านใดที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่ ก็อยากจะให้หันหน้าเข้ามาปรับความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ เติมความเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากกว่านี้ แม่หมอมองเห็นว่ามันมีหลายคนหลายท่านที่มีประเด็นดราม่า มีประเด็นความรักกันมา เพิ่งมีเรื่องมีราวมีปัญหากันมา ก็ขอให้ ใช้ความหนักแน่นอดทนนะคะ มันมีสายใยความผูกพันให้แก่กันและกันอยู่นะคะ บางทีความรักจะทำให้คุณเกิดความลังเลสับสน ว่าจะเอายังไงดี จะเดินออกไปจากความรักที่เป็นอยู่ก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์ จะอยู่ต่อไปมันก็ยังมองไม่เห็นทางออกที่ดีให้กับความรักของเราสองคน มันจะมีลักษณะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเข้ามานะคะ ส่วนคนรักของชาวราศีเมษนะคะ คนที่คุณรักคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ แม่หมอก็มองว่า อ่า มันเหมือนมันมองเห็นบุคคลสามคนในความรักความสัมพันธ์นะคะ คนรักของคุณเขาจะมีประเด็นเรื่องราวเก่าๆ มีคนเก่าๆเข้ามาหรือเปล่าคะ แม่หมอมองเห็นว่า อ่า มันเหมือนมีรักซ้อนนะคะนะ แต่ก็ไม่ได้เด่นชัดมาก มันอาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ อาจจะยังเคลียร์กับบุคคลหนึ่งยังไม่ขาดยังไม่จบแบบนี้นะคะ มันเลยยังมีประเด็นดราม่าที่จะต้องต่อเนื่องกันไป ไปกันแบบสามคน ไปกันแบบเหนื่อยๆอยู่แบบนี้นะคะ ก็ ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ แม่หมอมองว่าคนรักของชาวราศีเมษในตอนนี้ เขาก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าที่ควรกับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เรื่องราวเก่าๆอะไรก็ยังมาพัวพัน ให้ต้องครุ่นคิด ให้ต้องตัดสินใจอยู่พอสมควร ส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวราศีเมษมีให้ชาวราศีเมษ แม่หมอก็มองว่าเขายังมีความผูกพันมีเยื่อใยให้กับตัวคุณอยู่ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันไม่เข้าใจในตัวคุณนะคะ มองเห็นความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นนะ คุณจะต้องเปิดใจหรือพยายามปรับความเข้าอกเข้าใจ อย่าเอาอคติส่วนตัวหรือว่าเอาความโกรธเคือง ความงอน ความนอยใดๆมาใช้กับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปแบบไม่ชัดเจน แต่ว่าก็ยังมองเห็นความรักความสัมพันธ์ที่มันยังต้องไปกันอยู่นะคะ อ่า ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นอะไรก็ตามในความรักความสัมพันธ์ก็ยังต้องไปกันอยู่เนาะ ยังต้องดำเนินสานความสัมพันธ์กันอยู่ ยังไม่จบไม่สิ้นหรอกค่ะ ถ้าใครมีปัญหารักซ้อนมันก็ยังต้องไปแบบสามคนแบบนี้กันอยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเปิดใจพูดความจริงไหม แต่มองว่ามันมองเห็นความมีลับลมคมในในความรักความสัมพันธ์ในระยะนี้นะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษ แต่ท่านใดที่ความรักดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ค่อยๆประคับประคองดูแลกันไปนะคะ แม่หมอมองเห็นความผูกพันเยื่อใยสายใยดีๆระหว่างกันอยู่ในในตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าท่านใดมีประเด็นรักสามเศร้า ก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันจัดการตัวเองซะหน่อยเนาะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษท่านใดนะคะ ที่มีภาวะหนี้สินนะ ภาวะหนี้สินก็ยังต้องอาศัยการตัดสินใจที่รอบคอบ การไตร่ตรองให้มากๆนะคะ ในการเคลียร์เรื่องภาระภาวะหนี้สิน แต่ก็มองว่าในท้ายที่สุดแล้วภาวะหนี้สินของคุณจะเคลียร์ได้จะจบได้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ก็ต้องอาศัยความหนักแน่นอดทนการตัดสินใจที่เด็ดขาดเข้ามานะคะ ส่วนท่านใดที่มีเจ้าหนี้ อ่ะ ขออภัยค่ะ ส่วนท่านใดที่มีลูกหนี้นะคะ ชาวราศีเมษที่มีลูกหนี้อยากได้เงินจากลูกหนี้คืนนะ แม่หมอก็มองว่าต้องอาศัยการเจรจาการพูดคุยกันมากพอสมควร ยังมองไม่เห็นเม็ดเงินที่เด่นๆมาจากลูกหนี้เลยค่ะ แต่ก็มองเห็นว่าต้องมีการทำพันธสัญญา ต้องมีการเจรจาพูดคุยให้เป็นกิจจลักษณะ เงินจากลูกหนี้ถึงจะได้มาเนาะ แต่ต้องรอคอยค่ะ ต้องอาศัยจังหวะเวลาให้เวลาลูกหนี้สักหน่อยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่มีภาวะการเจ็บปวดตามร่างกายปัญหาสุขภาพของชาวราศีเมษนะคะ ท่านใดที่มีโรคเกี่ยวกับระบบในช่องท้อง ก็ควรไปเช็คไปตรวจเช็คให้ดีๆนะ อันนี้ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของชาวราศีเมษเนี่ยมันจะเด่นสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุอะไร แอดมิดโรงพยาบาลแบบปัจจุบันทันด่วนไม่มีนะคะ แต่ว่าท่านใดที่มีภาวะโรคประจำตัวอยู่แล้วอาจจะสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจให้ แต่ว่าไม่มีอะไรรุนแรงหรอกค่ะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวก็อาจจะมีภาวะปวดเมื่อยตามร่างกาย โรคกระดูก โรคเอ็น โรคข้อมาสร้างความรำคาญ แต่ภาวะโดยรวมก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แม้กระทั่งคนที่มีโรคประจำตัวก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรง ไปพบคุณหมอหรือกินยาพักผ่อนให้เพียงพอ คุณก็จะกลับมาแข็งแรงดีนะคะ ชาวราศีเมษท่านใดในตอนนี้ที่รอคอยความสำเร็จ ปรารถนาความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณต้องให้เวลาตัวเองสักหน่อยนะคะ ต้องรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมอีกสักพักหนึ่งค่ะ ความสำเร็จที่คุณคาดการไว้ในใจมันถึงจะ ลุล่วงไปอย่างที่คุณคาดการไว้นะคะ ความหมายของแม่หมอก็คือว่าถ้าคุณ มีเป้าหมายอะไรสักอย่างในช่วงนี้ อยากจะให้ความสำเร็จเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ปัจจุบันทันด่วนจะไม่ปุบปับนะคะ ต้องให้เวลานิดนึงความสำเร็จถึงจะมาแบบช้าๆ แบบขั้นบันไดนะคะ ไม่ใช่แบบก้าวกระโดดเนาะ ส่วนในการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะคะ แม่หมอมองเห็นคนราศีเมษ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณควรจะสวดมนต์ภาวนาบูชาสักการะครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตัว ท่านใดที่เคยไปสักน้ำมันมา หรือมีครูบาอาจารย์ รับขันครูเคยครอบเศียรมานะคะ ควรจะทำขันห้าบายศรีบูชาครูบาอาจารย์ หรือสวดมนต์ภาวนาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เทวดารักษากายสังขารของคุณ ตรงนี้จะช่วยเสริมโชคเสริมลาภเสริมเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่งขึ้นได้นะคะ ชาวราศีเมษ การทำความสะอาดหิ้งพระหิ้งบูชา นำดอกไม้มาลัยสดมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์เทวดารักษากายสังขาร จะช่วยทำให้คุณโชคดีมีความก้าวหน้าได้นะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษ ในเกณฑ์การเงินถึงแม้ว่าบริวารจะสร้างปัญหาให้ไม่สบายใจ แต่การเงินยังใช้ได้นะคะ ยังมีเกณฑ์การเงินเข้ามาให้คุณได้หมุนเวียนใช้จ่ายอยู่นะคะ เกณฑ์ลาภลอยก็โอเคค่ะ เด่นอยู่แต่ว่า ต้องอาศัยว่าเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสซะหน่อยนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นมาให้โชคเนาะ อ่าชาวราศีเมษก็การแก้เคล็ดเสริมดวงก็คือสวดมนต์นะคะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นั่นเองเนาะ ส่วนชาวราศีเมษท่านใดนะคะ ที่ อยากจะเดินทางในช่วงนี้หรือติดต่อกับคนทางไกลก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การติดต่อกับคนทางไกลหรือการทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับต่างประเทศจะเด่นมากๆเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยดีเนาะ แต่ความสำเร็จของคนราศีเมษแม่หมอบอกเลยว่าในช่วงนี้จะผ่านพ้นความเหน็ดเหนื่อยถึงจะสำเร็จนะคะ ถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้สตังค์เนาะ ต้องเหนื่อยสักหน่อยอดทนเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าดูเกณฑ์ชะตาชาวราศีเมษในช่วงนี้คุณสู้ค่ะ บอกเลยว่าชาวราศีเมษ ความหนักแน่นความแข็งแกร่งเต็มร้อยเลยนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะคะ จะมีคนที่มีแรงดึงดูดตรงกันกับคุณเข้ามานะคะ ก็ให้พิจารณาคนที่เข้ามาให้ดีๆ ว่าเขา โสดจริงหรือเปล่าแบบนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนในช่วงนี้เนาะก็ที่จริงชาวราศีเมษเด่นมากทางด้านรักสามเศร้ารักซ้อนนะคะ ถ้าท่านใดที่มีประเด็นดราม่าอยู่ยังไม่รู้ว่า จะเอายังไงกับความรักดีแม่หมออยากจะแนะนำให้ หยุดพักสักนิดนึงค่ะ หยุดพักอยู่กับตัวเอง ถามใจตัวเองว่ายังต้องการความรักตรงนี้อยู่ไหม ถ้ายังคิดว่ายังมีความรักให้แก่กันอยู่ก็ให้เวลากันสักหน่อย ให้เวลาซึ่งกันและกันเคลียร์ตัวเองให้มันเรียบร้อย แล้วมาหันหน้าจับเข่าคุยกัน แล้วจะแก้ไขปัญหาความรักไปได้นะคะ ชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมา ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ